การออกเสียงให้ชัดสำคัญอย่างไรวันนี้นิวจะมาบอกกันค่ะ จริงๆแล้วในชีวิตประจำวันนะคะ การออกเสียงให้ชัดเนี่ยผลประโยชน์หรือว่าผลพลอยได้ที่มันจะได้ก็คือว่าเวลาที่เราสื่อสารเนาะเราก็จะสามารถสื่อสารให้กับคนที่กำลังฟังเราเนี่ยเขาฟังได้ง่ายมากขึ้น แต่สำหรับคนที่จะทำหน้าที่พิธีกรเนี่ยการออกเสียงคำแต่ละคำหรือว่าประโยคแต่ละประโยคให้ชัดเจนนะคะ มันเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้เกิดขึ้นเนาะสร้างความเป็นมืออาชีพให้เกิดขึ้น ฉะนั้นเนี่ยนิวถึงบอกทุกครั้งกับคนที่มาเรียนกันอยู่ทุกคนนะคะว่านิวอยากให้เริ่มจากการฝึกออกเสียงคำออกเสียงพยัญชนะ ออกเสียงสระให้ชัดเจนทุกคำด้วย เพราะนิวเชื่อว่าการที่เราฝึกตั้งแต่การออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการใช้รูปปากนะ การออกเสียง การได้วอร์ม อวัยวะต่างๆที่ใช้ในการออกเสียงก็คือที่มันอยู่ในปากแล้วเนาะ เพดานแข็ง เพดานอ่อนกระพุ้งแก้มนะคะ รวมถึงลิ้นด้วย จะทำให้เราสามารถที่จะออกเสียงคำหรือว่าพูดรูปประโยคต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้น หลายคนมีปัญหาเรื่องการพูดเร็ว ซึ่งการออกเสียงคำให้ชัดเนี่ย มันก็สามารถที่จะช่วยทำให้การพูดของเราเนี่ยจากที่เร็วๆรัวๆเนี่ยมันดีมากขึ้นอีกด้วย ฉะนั้นนะคะ ใครที่อยากจะเริ่มพูดเพื่อพัฒนาทักษะการพูดให้ดี ลองเริ่มจากการฝึกพูดให้ชัดมากยิ่งขึ้น ฝึกง่ายๆยังไงดี ฝึกจากการอ่านออกเสียงนี่แหละค่ะ อ่านคำทุกคำให้ชัดให้ช้า จะทำให้เราสามารถที่จะออกเสียงจากคำน่ะออกช้าช้าช้าแล้วชัดชัดชัด พอเราไปพูดเป็นประโยคธรรมชาติค่ะ มันจะทำให้การออกเสียงของเราดีขึ้น ลองดูนะคะ ไปฝึกกันดูง่ายๆเลยค่ะ